มา น็อกหนึ่ง โอ้โห เป็นไงอ่ะ เราไม่มีตะโขบเลยหลวงไข่ มา นี่เรียกเพื่อน
I'm recalling a teammate.
จากเสา yes โหลงเร็วมากอ่ะ ลงมาพร้อมปืนด้วยว่ะ ครับสวัสดีครับแฟนๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่ คือวันนี้นะหลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับแมปที่มันไม่มีใน PUBG PC แล้วอ้อวันนี้หลวงไข่จะพาไปลุยแมป LIVIK กันนะครับผมแมปมันเล็กนิดเดียวครับเล่น15นาทีจบเหมาะแก่การเล่นแบบคนที่ไม่ค่อยมีเวลาคุณจะว่า One Man Squad LIVIK แมปเล็กๆกันนี้ไม่ต้องไปหลายคนท่านผู้ชมเกะกะ แย่โอ้โห16วิโอ้โห เหมือนถ้าเพื่อนตายนี่มันจะเรียกคนกลับมาได้ด้วยนี่หอเรียกกลับอะไรแบบนี้ยิงกันยับยับเลยล่ะเฮ้ยมีคนลงเอามันก่อนท่านผู้ชมเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ มาเรื่องยิงคนไม่มีปืนนี่ไอ้บอกตะ เฮ้ยได้เสียงคน เป็นไงอ่ะ ยิงกี้แตกก็บอกเลย มีคนมาว่ะ โอ้ยเป็นไรทำไมหันจอไม่ได้หรอ โอ้-7เลยลงแรง เมื่อกี้เรากดเมาส์ค้างอยู่แล้วเราหันจอไม่ทันนะอ้อแหมจับคู่ได้แล้วมาเอาไหม รอบนี้ไม่ค่อยเจอใครหลวงไก่มาไกลเกิน เจอคนว่ะหายไปไหนแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยมันยังไม่ตายว่ะมันอยู่ไหนวะท่านผู้ชม ออกตายเร็วคือคนมันโหดนะตอนลงแรงท่านผู้ชมโดยเฉพาะคนที่แม่งชอบมาเก็บ airdrop นี่ โอ้ย น็อกหนึ่ง ปัญญากร จะตายแล้ววัน โอ้ยมันยิงหลวงใครวะ กดบังทัศนวิสัยมันก่อน โอ้ย ไอเวน โอ้โห คนแม่งมันโหดจริงอ่ะท่านผู้ชมโอ้โห บวก12เดี๋ยวเล่นทีคนดูดิ
Marked a location. Marked a location.
ข้างบนอยู่ข้างบน
Watch out!
เออเป็นไงอ่ะ ชื่อเกาหลีเหรอนี่ไงท่านผู้ชมแมปหิมะสวยงามไหม
Bukan gue yang ganggu gue.
ยังไม่มีสโคปเลยหลุดมา
Enemies ahead! Watch out!
ว่าเปอร์
Help! Help!
Karena kok
มีตัวเกิดใหม่นะ
Please recall me.
ยายาโอ้โหไอเวน เออ ไอตัวเกิดใหม่ มันไปเอาปืนมาจากไหน
Don't give up. Your teammates can still recall you.
โอเคเรียกกลับไปด้วยไม่เรียกกลับก็ตายแมตช์ มันไปเก็บแท็กแล้วก็ไปชุบเพื่อนที่เสาได้นะเออเรียกเลย นี่เรียกเพื่อน
I'm recalling a teammate.
จากเสา yes
Thanks. Please recall me.
ดีมากเพื่อน สุดยอดไปเลยล่ะ โอ้ลงเร็วมากอ่ะ ลงมาพร้อมปืนด้วยว่ะ โคตรดี
Bila mau peran lengket, ontong kali. Aduh, capek, capek.
โอ้ชิต หน้ามืดแล้ว อ่ะ เชียร์เพื่อนกันนะผู้ชม โอ้ยโดนโอ้โดนแกมมือเป็นไงอ่ะเข้มเหมือนกันแหละลงแดงกัน คนเป้ เป็นไงเป็นไง
Putus dia
เพื่อนน็อกโซนเรียบร้อยไม่น่ารอดเป็นไง ฮ่าฮ่าที่จามแล้วมีงูอยู่ที่ไหนนะโอ้โห โอ้ MVP อ่ะทำไมอ่ะโอ้บ้าจริงตายก่อนเพื่อนเหรอวะโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับมาดูแมป LIVIK กันพอหอมปากหอมคอแล้ว PUBG PC ไม่มีละแล้วไปเจอกันแบบบ้านหน้าสวัสดีครับ